สวัสดีชาวราศีมังกร ดวงรายเดือนประจำเดือนกันยายน หกห้า ชาวมังกรจะเป็นอย่างไร ติดตามรับฟังรับชมคลิปนี้ได้ ดวงรายราศีก็ได้ ดวงรายลัคนาก็ได้ ฟังได้ทั้งสองอย่าง ใช้หลักเกณฑ์การแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ ฟังเป็นแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจเท่านั้น และใครสนใจอยากดูดวงส่วนตัวด้วยกัน ส้มมะดูดวงด้วยไพ่ยิปซีค่ะ โปรโมชั่นเริ่มต้น หนึ่ง คำถาม สามสิบเก้า บาท สอง คำถาม เจ็ดสิบแปด บาท สาม คำถาม เก้าสิบเก้า บาท และ ห้า คำถาม หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ทักแชท ทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ โอนเงินส่งสลิปส่งคำถามมาได้เลย ประหยัดรวดเร็วแม่นยำและตรงประเด็น แต่ ใครอยากโทรคุย ใครอยากโทรคุย สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาของทุกๆวัน จองคิวได้ไม่มีวันหยุด ยี่สิบ นาทีเริ่มต้น สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ต่างประเทศสามารถนัดเวลาได้จองคิวได้เริ่มต้น ยี่สิบ นาที สามร้อยห้าสิบเก้า บาท วอลเปเปอร์มงคลเสริมดวงยังมีเหมือนเดิมแถมฟรีเลขมงคลเสริมดวงด้วยนะจ๊ะ และถ้าใครอยากจุดเทียนมงคลครอบจักรวาลยังมีเหมือนกันจุดทุกเดือน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น สำหรับชาวราศีมังกร คุณผู้หญิง ใครอยากได้ลูกได้บุตรในช่วงเดือนกันยายนนี้ เป็นจังหวะที่ดีสำหรับคุณแม่ทั้งหลาย ใครรอคอยข่าวดี การตั้งท้องตั้งครรภ์สำเร็จสมหวังดังใจ แต่ในเรื่องของไพ่ใบนี้อาจจะไม่เหมาะสำหรับคุณสุภาพสตรีที่ยังโสด เพราะว่า ความหมายของไพ่ใบนี้เป็นสัญลักษณ์ของการท้องก่อนแต่ง ดังนั้นคนที่มีคู่มีแฟนแล้วอยากมีลูกมีบุตรเตรียมตัวเป็นคุณพ่อคุณแม่ได้เลย แต่สำหรับใครที่กำลังคบหาดูใจกันเป็นแฟนกันยังไม่ได้แต่งงาน ก็อาจจะต้องระมัดระวังท้องก่อนแต่ง เพราะว่าบางคู่คบกันมาอาจจะเจอปัญหาความลังเลความไม่แน่ใจ คบกันไปรู้สึกว่าใช่หรือไม่ใช่ จะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ดี สัญลักษณ์ของไพ่สองเหรียญคือความลังเล คือความสับสน คือความกังวล บางครั้งเขาก็รักเราใส่ใจดูแลเรา เรารู้สึกว่าเราเป็นผู้หญิงที่โชคดีมาก แต่บางครั้งเขาก็จู้จี้จุกจิกวุ่นวายกับชีวิตเรามากจนไป อ่า เกินไป จนบางครั้งตัวเราก็รู้สึกอึดอัด ใครที่อยู่ในสภาวะ ลังเล โลเล ไม่แน่ใจ คุณผู้หญิงอย่าเพิ่งรีบตั้งท้องตั้งครรภ์ แต่ถ้ามันเป็นสภาวะที่ไม่เกี่ยวกับชายจริงหญิงแท้ ความสัมพันธ์ที่ทำให้เราเกิดความสับสน ทำให้เราเกิดความลังเล ทำให้เราอึดอัด การที่เราอยู่กับใครแล้วเราไม่มีความเป็นตัวของตัวเองเนี่ย บางวันเขาจู้จี้จุกจิกจนเราไม่มีเวลาส่วนตัว บางวันเขาหายหัวไปไหนไม่รู้จนเสมือนว่าเราไม่มีคุณค่าเราไม่มีตัวตน เลยทำให้เรากังวลต้องเครียดต้องวิตกมาก ต้องมานั่งคิดทบทวนนะ เอายังไง ถามใจตัวเองดีๆไพ่ยังไม่ได้บอกว่าเลิก แต่มันเกิดความสับสนว่าควรจะไปต่อหรือควรจะพอแค่นี้ สำหรับคนโสดไม่ว่าจะเพศใดก็ตามแต่ ช่วงเนี้ยอาจจะมีคนเก่าๆเข้ามาวนเวียน มันเป็นความรู้สึกที่ว่ายังตัดไม่ได้ ตัดบัวยังเหลือใย ตัดใจยังเหลือเธอ มันจะเป็นความรู้สึกแบบนั้นจริงๆ ถามตัวเองก่อน ไม่ต้องปิดกั้น ไม่ต้องปิดกั้นตัวเอง ทั้งคนเก่าทั้งคนใหม่ เรามีสิทธิ์ที่จะเลือก เพราะฉะนั้นอย่าสร้างเงื่อนไข ความรักเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรามีความสุข แต่ถ้าความรักเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรามีความทุกข์ ถามตัวเองก่อนว่าจะเอายังไงกับชีวิต ในเรื่องการงานก็เหมือนกัน ถูกจับจ้อง ถูกจับผิด ถูกเพ่งเล็ง จะอยู่ต่อไป หรือว่าจะหางานใหม่ดี ช่วงเนี้ยเพื่อนผู้หญิงเจ้านายที่เป็นผู้หญิงเพศหญิงช่วยเหลือเกื้อกูลดวงนารีอุปถัมภ์ วิธีแก้เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ใครจะจับจ้อง ใครจะเพ่งเล็งอะไรยังไงช่างเขา เราไม่ต้องไปใส่ใจ ทำหน้าที่ของเราให้ดีแค่นั้นจบ แต่ถ้าเรารู้สึกว่างานที่ทำอยู่ตรงนี้ตอนนี้มันไม่ก้าวหน้า มันไม่พัฒนาไปไหน อยากจะให้โอกาสตัวเองได้ลองท้าทายดู ไม่ปิดกั้น ไม่สร้างข้อผูกมัด ไม่ได้มีสัญญาอะไรใดๆกับที่ตรงนี้ คุณไม่ต้องลังเล คุณไม่ต้องคิดอะไรเยอะแล้ว ลองเปลี่ยนงานดูก็ได้ คนมังกรเนี่ยปรับตัวได้ง่าย ปรับตัวได้ไว ถ้าคุณยืดหยุ่นกับสถานการณ์ใหม่ๆได้ง่ายนะ คุณอย่าจมปลักอยู่กับตรงนี้ อย่าปิดกั้นตัวเอง อย่าปิดหูปิดตาตัวเอง ช่วงนี้อะไรอะไรที่ทำให้ใจคุณมีความสุขนะ สัญลักษณ์ของไพ่พระราชินีมันคือความสุข ความสำเร็จ ความอุดมสมบูรณ์ อย่าปิดกั้นสิ่งที่จะทำให้คุณมีความสุข เรื่องของธุรกิจ ความสวยความงาม ใครทำงานคลินิกศัลยกรรม ใครเปิดคลินิก หรือใครทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเสื้อผ้า น้ำหอม อัญมณี เครื่องประดับ เครื่องนุ่งห่มต่างๆ เกี่ยวกับเพศหญิง ผู้หญิง เกี่ยวกับความสวยความงาม การแต่งกาย อัญมณี ช่างแต่งหน้า ช่างเสริมสวย อย่างเงี้ยค่ะ ปังปุริเย่มากๆ โดยรวมถือว่าธุรกิจขยับขยายดี หรือใคร ขายอะไรที่เกี่ยวกับเด็กอะไรที่เกิดคนท้องแบบนั้นก็ได้เช่นกันค่อนข้างโดดเด่น ส่วนในเรื่องของการเงินหมุนเงินคล่องตัว สัญลักษณ์ของไพ่สองเหรียญหมุนเงินคล่องตัว การเงินดีขึ้น คล่องตัวดีขึ้น พยายามเก็บเงินให้อยู่ ไม่อยากให้หมุนน่ะ อยากให้เหลือกินเหลือเก็บ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่ฟุ่มเฟือยก็ลองประหยัดดูบ้าง บางคนซื้อเสื้อผ้าซื้อเครื่องแต่งกายซื้อน้ำหอม โอ้โห จนไม่มีที่จะเก็บแล้วว่าเครื่องสำอางเต็มโต๊ะแล้วน้ำหอมเยอะแล้วเสื้อผ้าเต็มตู้แล้ว พอก่อนยั้งก่อนนะพักก่อนนะหมุนเงินเก็บเงินเอาไปทำอย่างอื่นแล้วช่วงเนี้ยหลีกเลี่ยงการสร้างหนี้อย่าไปเซ็นค้ำประกันให้ใครหรือเราเองถ้ายังไม่พร้อมที่จะเป็นหนี้ก้อนโตเอาไว้ก่อนไม่ต้องรีบร้อนส่วนเรื่องของโชคลาภมีนะมีโอกาสถูกหวยเพราะว่าไพ่สองเหรียญเกี่ยวกับถูกหวยดวงนารีอุปถัมภ์ด้วยซื้อลอตเตอรี่นะคะกับผู้หญิงเพศหญิงที่ผิวขาวร่างท้วมนะลองซื้อดูแล้วก็วิธีการเคล็ดลับมูเตรูง่ายๆนะอยากรวยอยากถูกหวยเนี่ยหรือใครอยากสมหวังในความรักนะ หนึ่งขอพรพระแม่ลักษมีเพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนขององค์พระแม่ลักษมี ขอพรพระแม่ลักษมีเสริมดวงได้หรือถ้าใครไม่ได้อินกับเทพเจ้าสายแขกคุณขอพรคุณแม่บังเกิดเกล้าเสริมดวงได้เลยนะจ๊ะแล้วช่วงนี้น้ำหนักตัวขึ้นนะกินดีกินอร่อยระมัดระวังน้ำหนักตัวขึ้นจะดูอ้วนท้วนสมบูรณ์จะดูมีน้ำมีนวลขึ้นระมัดระวังเบาหวานความดันแล้วก็หัวใจแล้วก็บางคนอาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องของสายตาแล้วก็มีความเครียดร่วมด้วยนะจ๊ะดูแลเรื่องอาหารการกินนิดนึงของหวานของมันอาหารรสจัดนะทำให้น้ำหนักขึ้นน่ะต้องระมัดระวังทำบุญที่เกี่ยวกับแสงสว่างเติมน้ำมันตะเกียงทำบุญกับคนตาบอดเสริมดวงนะจ๊ะช่วงนี้ใส่เสื้อผ้าลายดอกใส่เสื้อผ้าที่มันมีสีสัน colorful สีนำโชคสีมงคลเลขนำโชคเลขสองเลขสามแล้วก็เลขแปดค่ะกดติดตามกดแชร์ด้วยนะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ